จะไม่ยอมตุ้ย จะไม่ยอมตุ้ยหรอกนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาไต่ rank สี่ วี สี่ กันค่ะ ไป บุกค่ะทุกคน บุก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  ขออ้อมนิดนึงนะ ทุกคนเลยอยากซื้อคู่หูมากเลย มีคู่หูแนะนำไหม อุ๊ย เพื่อนเราโดนยิง หัวโดนหัว ต้องอ้อมต้องอ้อม โอ้ย ไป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  อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ โอ๊ย ไม่ทัน ชี้ช้า โอ้โห ไม่ไหวหรอก สามหนึ่ง เอาใหม่ค่ะ
This is nothing to worry about.
ฟาร์มาคู่ใจ
I always have a backup plan.
โอเค อยู่รวมกันไว้ ไป เขาบอกว่าให้เราอยู่รวมกันไว้ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ รอบนี้จะชนะกับเขาบ้างไหม อุ๊ยจ่อ จับคนอ้อมหนึ่งลาย มีไหม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อืม โอ้ยติดอ่ะ เฮ้ย เอา เสียดาย โอ้โห ทุกคน เพื่อนคงเต็มที่
This is nothing to worry about.
แล้วแหละ
I always have a backup plan.
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ช่วงนี้จะเห็นเลเล่นปืนตัวนี้บ่อยหน่อยนะ Let's go โอ้ย อืม ไหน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 วัยรุ่น เบอร์สองโดนยิง โอ้ย ตื่นเต้นจัง ลงหรือยัง ยัง โอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ย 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 เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งตุ้ยอย่าเพิ่งตุ้ยนะ โอ้ย หาย โอ้ทำไมเลยเล่นกากแบบนี้เนี่ย อืม อย่าบอกนะว่า อี พี นี้จะศูนย์สี่อีก
This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
ไม่เอาดิ ไปค่ะทุกคน อืม เราจะไม่ชนะจริงๆใช่ไหมอุ๊ย อุ๊ยทุกคน เฮ้ยอย่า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 โอ้โห เกือบ จบ เฮ้ย ตัวตึงสุดยอดจริงๆ เกือบศูนย์สี่แล้วไหมล่ะ เฮ้ย เอาใหม่ให้แก้ตัว
This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
สุดยอดอ่ะ ต้องการอะไรต้องการอะไร ไปค่ะ ตึงสุดอะ เพื่อนแบบสุดยอดมากเลยค่ะ เก็บสามเก็บสี่กันทุกคนเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะตาม คนที่เป็นสปป.ลาวไปนะคะ อี พี ที่แล้วคือแบบว่าเราแพ้แบบ คือเขาชวนเรามา นึกว่าเขาจะแบกเขาไม่แบกเรา โอ้โหปาระเบิดมาแบบ อู้ อุ้ยอุ้ย โหเกือบแตก เราไปช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยตกใจหมด อุ้ย เกือบแตก จะไม่ยอมตุ้ย จะไม่ยอมตุ้ยหรอกนะ จะไม่ยอมตุ้ยหรอกนะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไฮ โอ้โหแพ้อีกแล้ว โอเคค่ะ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า